ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ มาดูบรรยากาศ หน้าศาลาเนาะ เนี่ยผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาก็แวะเนี่ยนะฮะ ดูที่หน้าศาลาวัดนะ หน้าศาลางานสวดอภิธรรมของครูชลธีธารทอง นี่ฮะวันนี้คนมาเยอะครับวันหยุดนะวันเสาร์ มาไหว้พระ มาไหว้พระมาซื้อของกินของใช้ในวัดเนาะตลาดน้ำสินค้าโอท็อปนะครับ นั่งกับพี่เขานะ เจ้าของเครื่องเสียงนะ มาช่วยงานครูชลธีนะครับเป็นงานช่วยนะ
ช่วยแท้ๆเลย
งานช่วยนะครับแล้วก็ เวทีเห็นบอกว่าแต่ว่าเวทีเช่ามานะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำใจของ พี่น้องในวงการนะครับวงการลูกทุ่งนะ ช่วยเหลือกันมีงานมีการ เมื่อกี้ก็บอกพี่เขาหน่อยให้ดูไฟให้หน่อยนะครับตากล้องถ่ายไม่เห็นหน้านักร้องเลยนักร้องดังๆมาเนี่ยถ่ายไม่เห็นหน้าเลย
วันนี้ดูใหม่
วันนี้รอดูพี่ก็บอกนะเดี๋ยวปรับให้ ขาวโพลนเลยครับวันสองวันที่ผ่านมา วันแรกก็โอเคไม่ขาวหรอกนะแต่วันที่สองที่สามเนี่ยขาวโพลนเลย นี่ฮะบรรยากาศวันนี้ โอ้ลมแรงเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่29นะครับก็เหลือเวลาอีก3วันนะครับ29 30 31เนาะที่ศาลาอำนวยการครับงานสวดอภิธรรมครูชลธีธารทอง นะครับ หน้าศาลาตอนนี้ อันนี้ก็เป็น พวงหรีดนะครับ เมื่อหลายวันที่ผ่านมานะ นี่ฮะแต่ ของอาจารย์สลาของคุณไม้พิลมพรนะ อาจารย์ทศพลหิมพานต์นะครับหลายๆคนเนาะ นี่น่าจะมาใหม่มั้งนี่ ดอกไม้ยังใหม่อยู่นะ อันนี้ก็มาตั้งแต่ช่วงแรกๆครับ พอดอกไม้แห้งไปก็จะเก็บ ป้ายไว้นะครับ นี่นะ ก็เก็บบรรยากาศให้ทุกคนชมเรื่อยๆครับเวลานี้ นี่เวทีของเรา มินิคอนเสิร์ตเล็กๆนะ วันนี้นะฮะ มีอาจารย์หนูมิเตอร์เนาะแล้วก็ ที่จะมา ขับกล่อมบทเพลงนะครับ สวัสดีครับ
สายันเขาย้อย
ฮะ
สายันเขาย้อยด้วย
อ๋อเหรอ
แล้วดูหน้าดิ
อ๋อพี่ก็นักร้องใช่ไหมเนี่ย
ครับครับ
ชื่ออะไรนะนักร้องเนี่ย
สายันเขาย้อย
สายันเขาย้อย
ครับ
โอ้วันนี้ก็จะมาร้องเพลงของครูชลธีเหมือนกัน
ครับพี่เป้าครับพวกผมร้องจะที
เดินทางมาจากเขาย้อยเพชรบุรี
เขาย้อยเลยครับ
โอ้ นะฮะวันนี้ก็จะมาร้องเพลงด้วย
ครับ
โอ้ยินดีครับรอครับรอฟัง
เราช่วยกันครับนี้ให้ร้องให้ครูบูชาครู
นะครับ อ๋อร้องบูชาครู
ครับ ครับ
วันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับ
ก็เพลงของครูอะพวกเก็บเศษแก้วอย่างเงี้ย
อ๋อเก็บเศษแก้วนะครับ
ใครใช้ให้รัก
เทพธิดาผ้าสิ้น
ผมว่าจะร้องเป็นพี่เป้าอย่างเดียว แล้วก็จะได้
อ๋อใช่ใช่
สายันเลย
เป็น ของ
ครับ
ของพี่เป้าสายันสัญญาเลย
พวกพอหรือยังพวกอะไรได้หมดอะ
อืม
วันรักนี้ลืม
อ๋อ
พวกนี้
นะเป็นเพลงที่ครูชน
เพลงของครูงั้นเลยอะ
ที่ครูชลธีประพันธ์ไว้แต่งไว้
ครับครับ
อืมอ้าว วันนี้ได้ยินข่าวว่าจะมีใครนะมีหนูมิเตอร์มานะครับคุณหนูมิเตอร์
หน้าหนุ่มเตอร์มาด้วย
แล้วก็ โอ้ยคุณถั่วและ
โทรแรป มาด้วย
มาด้วยแล้วก็อีกคนหนึ่งใครนะ
ไม่สมรักใช่ไหม
ใหม่สมรัก
ไม่สมรัก
ที่เห็นเขาลงไว้นะเห็นทางเจ้าภาพเขาลงไว้ใหม่สมรักแล้วก็
ครับ สโมสรโรตารี่
สโมสรโรตารี่ ที่มาวันนี้นะ
ท่าม่วงนั่นแหละ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็
ปกติก็รับร้องเพลงอยู่แล้ว
รับงานทั่วไป
มีงานมีการก็ ให้ไปร้องเพลงได้
ได้ครับ
อืม อ่า
ติดต่อเสงขย้อยกับ YouTube ได้
ครับผม
YouTube มี YouTube อยู่
อ๋อ
มีช่อง YouTube อยู่อะ
ครับผมชื่อช่องอะไรนะ
ช่อนสายันเขาย้อยเลย
สายันเขาย้อยอ๋อชื่อนี้เลยนะ
ครับได้ ครับ
ครับผม ขอบคุณพี่ครับ
ครับ
อ่ะนี่ฮะตอนนี้เมื่อกี้ผมติ <laughs> พี่เขาเรื่องไฟนะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยถ่ายไม่เห็น
อ๋อมันจะหน้ามันจะนั่นเห็นผมมองอยู่
เออ
ดูอยู่ที่บ้าน
ขาวใช่ไหม
ครับ
ขาวโพดเลย
ถ้าอยู่ข้างหลังโอเคอยู่ข้างหลังน้อย
เออใช่ถ้าเอามาตรงเนี้ยนี่แต่พอดีทั้งนี้ก็เป็นหางเครื่องไง
ครับ ครับใช่มันเครื่อง
นะคะถอยมาก็ถอยไม่ได้นักร้องก็ต้องอยู่อย่างเงี้ย ก็เลยแบบไฟขาวโพลนเลย ก็เลยบอกพี่เขาช่วยปรับหน่อย เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครมาร้อง
ครับครับ
เออ มองไม่เห็นหน้านักร้องเพราะว่าไฟแรง
ครับ
เออ
อ๋อ
เอานี่ครับ
ครับ
กำลังจัดเตรียมบรรยากาศนะพี่เข้ามาจากเขาย้อยเพชรบุรีสายันเขาย้อยนะสายันเขาย้อยนะ
ยันเขาย้อย
วันนี้จะมา
มาร้องเพลงบูชาครูวันนี้
วันนี้มาร้องเพลงบูชาครูมาร้องเพลงให้อาจารย์
ชนทีธารทอง
ครูชลธีฟังนะครับเออ
ครับ
ฝันบ้างไหมฝันเห็นครูบ้างไหม
เพราะไม่ปัดเคยได้รับพรจากแกที่งานเวทีพี่เป้าเมื่อปีแล้ว
อืม
ให้แกให้พรมาแล้วแกไปขึ้นเวที ให้พี่เป้าที่วัดปาเรไล ผมก็ไปร้องวันนั้น
อ๋อ พี่ก็ไปร้องเหมือนกัน
พอลงเวทีมาก็มาขอพรจากแก
แล้วอาจารย์ชลธีว่ายังไงบ้างให้พรยังไงบ้าง
ให้พรก็ให้ สมหวังทุกเรื่องนะอะไรเงี้ยแกให้
อื ม
ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ได้ไหว้แก
ครับ
แกขึ้นรถแล้วเดี๋ยวลงมาเจอพอดี
อ
แกก็เลืย
ม
ไกลกระจกมา
ขอพรจากอาจารย์ชลธีเลย
แล้วขอพรแก ครั้งหนึ่ง
นะครับ อืม
ได้พรจากอาจารย์ชลธี
ครั้งหนึ่ง อ่ะครับผม แล้วเป็นจริงไหม ตั้งแต่ได้พรมา
ก็รู้สึกว่ามันเราไปงานทั่วๆไป
ในวงการเนี่ย
เราก็มีชื่อขึ้น
อืม
เดี๋ยวก็ต้องฟังดู
ครับผมได้ครับพี่ได้
มีอะไรสื่อกัน
ได้ครับ
โอเค
ก็ผมก็นี่แหละถ่ายแนวลูกทุ่งเนี่ยผมก็นี่แหละเวลามีงานมีการลูกทุ่งก็ไป
ครับ มีงานกลุ่มแล้วอะไรก็โทรไปมีเบอร์อยู่ในนั้น
ครับผมได้เดี๋ยวเขาไปดูให้ฮะ
มี ยูทูบผม
ครับผม
สายันเขาย้อย
อ๋อมีคนติดตามเท่าไหร่ครับสายเขายอตอนนี้
ก็ตอนแรกมันโดนแฮ็ก แล้วก็ทำใหม่ <laughs> โดนแฮ็กไม่รู้
อ๋อโดนแฮ็กด้วย เหรอ
โดนแฮ็กจากไอ้ไม่รู้ทางไหน หายไปเลยแล้วก็ กลับมาเป็น YouTube แต่ว่าไอ้บางตัวก็หายไป
อ๋อ
ก็ได้ ทำขึ้นมาใหม่
ครับ
ก็ตอนนี้มี TikTok ด้วย TikTok ไปแล้วงานพุ่มพวงมานี่มีคนดูหมื่นกว่าคน
อ๋อ อืมอ๋อล่าสุดนี้นะ
อ่า
อ๋อผมก็ไปถ่าย
ฝากใจไว้พี่เดือนผมร้องฝากใจพี่เดือนพี่ศักดิ์น้ำเพชรเป็นพิธีกร
อ๋อ ครับ ผมไปรู้สึกว่าจะไปคืนที่สามมั้ง
แล้วก็ผมไปคืนที่สองมั้ง
อืม อ๋อไม่เจอกัน
แล้วก็ เพชรกลางวันภัยได้บ้านไฟไหม้ก็ไปช่วยร้องที่นนทบุรี
อ๋อ
ที่เพื่อนเพื่อนไม่ทิ้งกันนะ
ครับเห็นลงใน นี่อยู่เห็นลงในเพจของกลุ่มนักร้องลูกทุ่งอยู่
มันมีผมสายันเขาย้อยอยู่มันมีร้องผมชื่อเดือนนะ
อ๋อเห็นเขาแชร์มาอยู่นะ
นั่นนะ
เออว่าเออระดมทุนนักร้องระดมทุน หาเงินช่วยเพื่อน
ครับ
อืมอืมใช่ใช่เห็น
แล้วผมก็ร้องมาไปช่วยกัน
อืม ก็ถือว่าถ้าเป็นงานกุศลงานเกี่ยวกับลูกทุ่งไปทุกงานเลย
ไป มาพี่เป้าก็ไปมาทุกปี
อืม
แล้วก็ปีนี้ก็เจอกันที่วัดป่าเลไลอีก
ครับอ๋อวัดป่าอะไร
อ่า
เออเขาจัดทุกปีใช่ไหมฮะ
ทุกปี
วัดป่าอะไร
11 กันยา
11 กันยาที่ถึงนี่
11 กันยา11
อ๋อของ
11 11กันยา11กันยา
9 วัน 10 วัน
ก็คืนพี่เป้าน่าจะเป็น คืนที่ว่าทำ ตอนเช้าทำบุญเนี่ย
ครับแล้วของคุณยอดรักเขาจัดไหม
ก็รักได้ข่าวว่าผมไม่แน่ใจว่าแต่ว่าหาดแตงโมจัดแน่พิจิตรอะแต่ว่าตรงไม่รู้กรุงเทพไม่จัดตรงไหน
อ๋อ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ต้องสอบถาม งานไม้สมรักอาจจะรู้
ครับ แต่ว่าที่แน่ก็คือ ก็จะมีอยู่2งานเนาะงานของ
ครับ
คุณพุ่มพวงเนาะแล้วก็ คุณสายันสัญญา
แล้ว พ่อไวพจน์ก็ไปมาก็ปีนี้ผมไปมา
อ๋อเขาจัดแล้ว
ไปมา บางก็เป็นแม่งาน
อ๋อ
มาเสียงเนื้อเป็นแม่งาน
ครับ
ก็ไปร้องมา
อ๋อปีนี้เขาก็จัดเหมือนกัน
ครับ
อืมอ๋อปีหน้าผมไปร่วมด้วยเออผม
ครบรอบ 1ปีครบรอบ 1 ปีก็ไปร้องแก
อ๋อครบรอบ1 ปี
ครับ
ครับครับอ่ะขอบคุณพี่ครับ
มีอะไรก็โทรกันนะทางเบอร์
ได้ครับได้ผมช่องมานาสตอรี่นะ
ครับงานนั้นเราได้ล็อกไปเรียบร้อยแล้วดูแล้วเลย
เออ เออ อ๋อดูแล้วใช่ไหม
ทุกใจทุกใจ
อ๋อโอเคขอบคุณมากๆเลย
เดี๋ยวจะร้องได้กี่เพลงไม่รู้เดี๋ยวร้องกันให้ผมไป
ได้เดี๋ยว
เปิดวงเลย
อ่าได้เดี๋ยวผมถ่ายเก็บบรรยากาศ
เดี๋ยวย้อนไปถึงกันนะมีงานนกพวกโทรได้เลยเดี๋ยว
ได้ครับพี่
ไปให้
โอเค โอ้วันนี้คนเยอะมาไหว้พระเนาะวันหยุด
ได้วันนี้วันพระ เต่าไหว้พ่อได้กิน
อ๋อเดี๋ยวเราเก็บที่ก่อน อันนี้อะไรเนี่ย ลมแรงครับทุกคนครับ เก็บไปที่ก่อน เนาะ เดี๋ยวรอสักพักเนาะ ก็ พิธีการต่างๆก็น่าจะเริ่มแล้วนะครับ กำลังมีคนทยอยมา เอานี่ก็คือบรรยากาศช่วง บ่ายๆวันนี้ครับวันที่29กรกฎาคม2566นะ งานสวดอภิธรรมครูชลธีนะครับคืนที่5นะครับ